สวัสดีครับ มาพบกับช่องครูณัฐพลอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เรายังอยู่กันที่การรีวิวอุปกรณ์ของเจ้า DJI แต่วันนี้หลังจากคลิปแรกนะครับ เราได้รีวิวเจ้านี่ไปแล้ว เจ้ากล้อง Action Cam ไหนๆมีกล้องแล้วใช่ไหมนะครับ มีกล้องแล้วก็อยากจะมีอุปกรณ์ให้ครบถ้วนนะครับ ก็กิเลสก็เกิดขึ้น ก็เลยต้องจัดเจ้าตัวนี้มานะเจ้าตัวนี้คืออะไรครับ เจ้าตัวนี้คือ DJI Microphone เป็น Wireless Microphone นะครับของ DJI เองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Action Cam ตัวนี้หรือตัวใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ มันใช้ Wireless Mic เนี่ยนะครับ ได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะที่สามารถที่มันมีพอร์ตมี pin มีอะไรเข้ากันได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ แต่ว่า เราก็ไปดูรีวิวหลายๆช่องเนอะแล้วเขาก็ถูกเขาป้ายยามาเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็มาป้ายยาต่อว่านะนี่เลยหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ DJI Wireless Mic นะ เอาไว้ ต่อกับมือถือก็ได้นะที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ใช้กับเจ้าตัวนี้เท่านั้นนะครับ ต่อเป็นมือถือเวลาเราถ่ายคลิปไกลๆนะครับ อยากให้เสียงมันเข้าชัดๆ ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถ่ายบันทึกการสอนนะผมเป็นครูนะก็บันทึกการสอนเนี่ยนะฮะ ก็ ทำให้เสียงมันเข้าได้ชัดเจนขึ้น ก็ต้องมีไมโครโฟน จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับนะที่ใช้งานได้ดีนะแต่วันนี้ ได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูนะว่าเจ้า DJI Mic เนี่ยเป็นยังไงนะน่าใช้แค่ไหน และจะใช้กับกล้องหรือใช้กับมือถือยังไงได้บ้างนะครับ เปิดขึ้นมาเลยชะแนมอ่ะไม่มีนะฮะไม่มีเพราะว่าเราแกะออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ให้ดูกล่องนะฮะ แกะออกมาแล้วหน้าตามันก็จะละมุนละไมแบบนี้ครับ นี่นะ นี่มีโลโก้ DJI นะครับแล้วตรงนี้เป็นแบบ ข้างๆ ตรงนี้มีหลอดไฟอยู่ 4 ดวงนะครับ แสดงสถานะตอนเราชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เป็นลายแบบ Kevlar นะพวกนี้แบบว่าดีมากเลย แล้วก็หอมด้วยนะฮะของใหม่นะครับ นี่ ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมหลายคนบอกสงสัยก็ไปค้นหาดูได้บางท่านอาจจะได้ส่วนลดที่ถูกกว่านี้ ก็อันนี้ซื้อมาในราคา 12,000 บาทนะครับ ตัวนี้ นะ 12,000 บาท ชาร์จแบตเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ ในกล่องมีเจ้าตัวนี้ มีถุงผ้า DJI แบบนี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีสายType C เอาไว้ชาร์จนะครับ เอาไว้ชาร์จให้นะครับ อยู่ในนี้ แต่ว่าไม่มีหัวชาร์จมาให้นะ ถ้าจะใช้หัวชาร์จที่เป็นปลั๊กก็ต้องไปหาซื้อหัวชาร์จนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะ ไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ เปิดให้ดูนะครับ นับ 1 2 3 ทะแนมแทมแทม ปั๊มเปิดขึ้นมาไฟติดครับ4ดวง แล้วก็ มีสถานะแบตเตอรี่ติดเลยสวยงามจริงๆโอ้ งดงามมากๆครับ สวยจริงๆนี่ฮะ แบตเตอรี่เต็มแล้วครับ ชาร์จไว้เนอะ มันคืออะไรบ้างดีกว่ามันคืออะไรบ้าง ไอ้เจ้านี้ไอ้เจ้ากล่องนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ด้วยนะฮะเป็นแบบ แบตเตอรี่ด้วยเสียบลงไปมันก็ชาร์จด้วยตัวตรงกลางนี่ก็คือตัว receiver ตัวรับสัญญาณเอาไว้ติดกับกล้องเอาไว้ติดกับมือถือ นี่นะอ่ะเดี๋ยวดึงขึ้นมาดูนะมันมีแบบ pin กับรับชาร์จอยู่นะ ครับ นี่คือเอาไปติดกับกล้องติดกับมือถือนะครับแล้วก็มันก็จะมีตัวแบบ เสียบมาให้เอาไว้ล็อกนะตรงนี้ไม่ได้ใช้อะไรก็เสียบกลับที่เดิม นะฮะ เปิดปุ๊บได้ยินเสียงผมพูดใช่ไหม เพราะว่าไอ้เจ้าไมค์2ตัวเนี่ยมันติดอยู่ เห็นไหมครับมีไฟสีเขียวนี่มันติดอยู่แล้วมันก็จะบอกว่าตอนนี้มันรับสัญญาณอยู่ไหมฮะ รับสัญญาณอยู่นะ รับสัญญาณไอ้ตรงนี้มันก็เลยวิ่งอยู่นะฮะนี่ปิดเสียงอยู่ใช่ไหมมันดับไปแล้วนะครับดับไปแล้วเนอะโอเค นะแต่มันก็บอกสถานะแบตเตอรี่อยู่เนอะโอเคตอนนี้มันดับไปแล้วนะ ตอนนี้ปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างๆนะครับตรงนี้ก็ เอาไว้ ต่อกับ ตรงนี้เอาไว้ชาร์จตรงนี้ก็เอาไว้ต่อกับกล้องต่างๆต่ออะไรนะครับที่ชอบของเจ้าตัวนี้ก็คือเขาทำมาเบ็ดเสร็จเลยนะ ทำมาเบ็ดเสร็จเลยนี่เขามีหัวมาให้ครับ นี่คือ Type C ถ้ามือถือเราถ้ากล้องเรา Type C ก็เสียบกับเจ้าตัวนี้ แล้วก็มีช่องล็อกด้วยแน่ ดีงามจริงๆนะครับอีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้สำหรับใครที่ใช้ iPhone นะเพราะว่า iPhone อย่างเช่นที่ผมใช้ถ่ายอยู่เนี่ยมันก็จะเป็น iPhone 11 ที่มันยังเป็น Lightning อยู่เห็นไหมฮะก็ใช้กับ iPhone ได้ นะครับก็แค่นี่เลยนะมันจะมีพินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เสียบมันเข้าล็อกพอดีครับเสียบเข้าไปปุ๊บ และเอาไว้ตรงเนี้ยไปจิ้ม iPhone แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นแท่งออกมาใช่ไหมแล้วก็เปิดนะครับ ใช้งานง่ายใช้งานง่ายแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองกับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวจะลองกับเจ้าตัวนี้นิดหนึ่งนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Type C เนอะ เจ้าตัวนี้จะเห็นว่าผมใส่เคสอยู่นะครับเพราะว่าผมซื้อใน ไอตัวที่มันเป็น Adventure นะครับมันก็จะแถมเคสมาถ้าเราจะติดตัว Wireless Microphone เราจะต้องถอนมันออกมาก่อนครับ มันไปพร้อมเคสไม่ได้ นี่จริงๆเสียดายมากเลยนะ ถ้ามันไปพร้อมเคสได้เนี่ยเขาออกแบบดีอีกหน่อยหนึ่งเนอะ จะงามมากเลยนะฮะเสียดายมันไปพร้อมเคสไม่ได้ นะครับซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้อธิบายไปแล้วว่า จะต่อกับไมค์เนี่ยนะฮะต้องต่อด้านนี้ ด้านนี้เลื่อนมันออกมานะเปิดมันขึ้นมานะครับแต่ถ้าเสียบลงไปเนี่ยเราต้องดึงไอ้นี้ออกด้วย นะไม่งั้นมันจะเสียบไม่ได้ เราก็หลักการดึงก็คือดันมันไปให้สุดเนอะ อย่าไปหักมันนะดันมาให้สุดแล้วก็ดึงออกมาอย่างนุ่มนวลครับปึ๊บออกมาแล้วเห็นไหมฮะ นี่เป็น Type C ใช่ไหม เราก็จะใช้หัว Type C ครับ ใช้หัว Type C นะมันมีลูกศรชี้อยู่นะ ลูกศรชี้อยู่แล้วนี่ลูกศรก็ชี้อยู่นะครับเราก็เสียบตามทิศทางมันนะ อย่าไปเถียงมันเนอะนะฮะเราก็เสียบทิศทางเข้าไปปุ๊บ นี่ฮะดันให้สุดไปเลยปั๊บ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ แจ๋วจริงๆออกแบบมาดีนะเสียดายตรงเคสอย่างเดียวเลยนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ เสียบเข้าไปเลย ปั๊บเรียบร้อยครับ ถ่ายได้แล้ว นะ ถ่ายได้แล้วนะเดี๋ยวลองเปิดดูนะ เปิดด้านข้างนี้ว่า ปึ๊บ อันนี้คือเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วเรียบร้อยแต่ว่าไมค์ยังไม่เปิดวิธีการเปิดไมค์สมมุติว่าอีก2ตัวนี่นะน่าจะแนะนำไปแล้วอันนี้ก็คือไมค์นะฮะ ไมค์นะไมค์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะตัวหนึ่ง ปิดให้ไฟดับนะครับปิดให้ไฟดับไปแล้วตรงนี้ก็คือช่องรับเสียงนะ อ๋ออีกอันหนึ่งที่ลืมแนะนำนะจริงๆเขามีตัวกันลมมาให้ด้วยนะ กันลมอันนั้นก็แจ๋วมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวขอปิดก่อน ปิดไมค์ตัวนี้ก่อน ปิดไปแล้ว นะถ้าสีเขียวดับก็คือปิดแล้วนะครับสีเขียวนี้ติดเห็นไหมฮะพอดับไปตัวหนึ่งขออภัยครับ พอดับไปตัวหนึ่งตัวนี้ติดนะติดตัวเดียวนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เหลือแท่งเดียวครับให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราใช้ตัวเดียวอยู่นะ เห็นไหมมัน perfect ตรงนี้นะมันเช็คได้ว่าตอนนี้ ไมค์ทำงานอยู่หรือเปล่าพูดแล้วเข้าหรือเปล่าแบตเตอรี่มีหรือเปล่านะครับถ้าเราอัดคลิป2คน นะครับ2คนนะก็เปิดอีกตัวหนึ่งนะฮะ อีกตัวให้ไฟติดปุ๊บนะ มาแล้วครับ2แท่ง โอ้เจ๋งจริงๆนะฮะ2แท่งนะครับตอนนี้ก็คือถ้าอัดวิดีโอเสียงก็เข้าแล้วเรียบร้อย เสียงแล้วนี่ชอบจริงๆนะครับตัวนี้นะของ DJI นะ อ่ะ ก็ขออนุญาต ปิดนะแล้วก็เก็บนะครับไปตัวหนึ่ง นะพอเสียบปุ๊บมันเหมือนมันทำงานเนี่ยเนอะเดี๋ยวเราต้องปิดฝามันนะครับ ต้องปิดฝามัน นะ ก็ให้เห็นภาพอุปกรณ์ประมาณนี้นะนี่คือไมค์ DJI นะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับอ้ออีกนิดนึงเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมครับนี่เวลาเราพูดเนี่ย มีรูปไมโครโฟนวิ่งอยู่หมายความว่าเสียงมันเข้าจริงๆอ่ะ มันมี interface ที่บอกเราว่าเฮ้ยมันทำงานอยู่นะบอกสถานะเราว่ามันทำงานอยู่นะอันนี้เจ๋งครับอันนี้ดีมากๆเลยนะคือเราไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ย อัดแล้วต้องมา test เสียงก่อนว่าเสียงเข้าไหมอะไรเงี้ยเนอะนะครับเนี่ยเสียงเข้าแล้ว นะเสียงเข้าแล้วเรียบร้อยนะก็ให้เห็นภาพขอดึงออกนะครับ ปึ๊บนะแล้วเรียบร้อยดึงออกง่ายๆเลย นะ นี่แล้วตรงนี้ก็ เมื่อเราใช้เสร็จเมื่อกี้เราดันเข้ามาตามลูกศรใช่ไหมเราก็ดันมันย้อนกลับออกไป นะเอาไปเก็บนะครับ เก็บ ปึ๊บ วางอย่างนุ่มนวลโอเคสิ่งที่เขาให้มาอีกอันหนึ่งก็คือถุงผ้าใช่ไหม DJI ก็เอาไว้ใส่ของแล้วก็สาย USB นะครับ สายเอาเป็นไม่ใช่ USB เป็นเอาเป็นสายนี้ด้วยอันนึง นะครับแล้วก็เป็นสาย Type C นะครับ แล้วก็ที่ชอบนี่เลยนี่ กันลมนะ เนี่ยเอาไว้ใส่ตรงนี้แหละปิดตรงหัวเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่มาด้วยเพราะว่ามันอยู่ในกล่อง นะ มันอยู่ในกล่อง นะก็ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย นี่ โอ้ย เดี๋ยวนะเข้าสิ แล้วก็บิดมานิดนึงปึ๊บ โอเคนี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว สวยงาม นะ มันต้องหมุนนะให้มันเข้าล็อกตรงนี้นะเสียบตรงนี้นะครับนะไม่ใช่ช่องนี้นะช่องนี้ช่องเสียบสาย สำหรับแบบว่าอยากจะต่อ เขาเรียกว่าไมค์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยหูฟังอะไรเงี้ยนะฮะโอเค ก็ให้เห็นภาพประมาณนี้แล้วก็อุปกรณ์ของมันก็เก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวมันจะเดินทางไปคู่กันครับ นี่ปิดแล้วเรียบร้อยเดินทางไปคู่กันกับตัว Action Camera ตัวนี้นะ ขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะที่สำคัญเมื่อกี้เราถอด ฝานี้ออกมาแล้วต้องเก็บให้ดีเลยนะครับนี่อย่าให้หายนะถอดมาจากตรงไหนฮะถอดมาจากตรงนี้นะคลิปที่แล้วบอกวิธีการใส่เมื่อกี้ถอดง่ายๆคือง้างออกมาใช่ไหมตอนใส่ก็คือทำให้มันอยู่ในท่าเดิมแล้วก็ดันกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดให้แน่นครับเรียบร้อย พร้อมใช้งานพร้อมลุยแล้วก็ถ้าเราไม่ใส่เคสนะจริงๆไม่ต้องใส่เคสก็ได้เพราะตัวมันก็ทนอยู่แล้ว นะครับเราก็ แบบนี้เลยก็ได้ นะ แบบนี้เลยก็ง่ายดีนะครับนะแต่ไหนๆเรามีเคสมาแล้วนะตอนนี้เรา กำลังเห่ออยู่เราก็ใส่เคสซะหน่อยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มารีวิวเจ้านี่แต่ว่ารีวิวเจ้านี่อยู่ในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับก็ไปดูกันได้คลิปนี้มาดูเจ้าตัวนี้กันนะอย่างที่บอกไปนะครับ หอมจริงๆนะแล้วก็ลายสวยด้วยน่าใช้เปิดขึ้นมาแทมแทมแทมโอ้โห พร้อมทำงานเลยอะ พร้อมทำงานนะครับ เอาล่ะก็คลิปนี้มา unbox เจ้าตัว DJI Mic ให้ดูนะครับกับเจ้าตัวนี้นะ Wireless Microphone ของ DJI ราคาที่ได้มาก็คือ 12,000 บาทครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวนี้นะถ้าเราจะเอาไปใช้กับมือถือหรือกับ Action Camera อื่นๆจะเป็น Wireless ตัวไหนก็ได้ครับนะแต่อันนี้ที่ซื้อมาเพราะว่าชอบจริงๆนะชอบจริงๆก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับช่องครูณัฐพลนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ทดลองเจ้าตัว Action 3 Osmo Action 3 ตัวนี้แล้วก็ Wireless Mic แล้วเนี่ยได้ผลเป็นอย่างไรชัดเจนแค่ไหนได้ระยะไกลแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังต่อในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ